ที่สำนักงานปปช.นนทบุรี นายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ได้เดินทางเข้ายื่นหนังสือ สอบถามและขอคำตอบจากประธานปปช.กรณีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานของรัฐประจำปีงบประมาณ 2565 เหตุใดจึงให้กรมอุทยานแห่งชาติได้คะแนนระดับ A โดยเฉพาะหมวดการป้องกันการทุจริตได้คะแนน 100 เต็ม ทั้งนี้เป็นผลมาจากกองบังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ ตัวแทนสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสนธิกำลังเข้าตรวจค้นและจับกุมตัวอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรณีเรียกรับเงินจากหัวหน้าหน่วยงานภาคสนามโดยมีการล่อซื้อมีการติดกล้องวงจรปิดตำรวจตามเข้าไปค้นพบเงินสดบนโต๊ะทำงานและห้องแต่งตัวประมาณ 5 ล้านบาทเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2565 กลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ถึงการทุจริตคอร์รัปชันในแวดวงราชการไทยในขณะนี้อย่างกว้างขวาง แต่ผลปรากฏว่าการประเมินกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้คะแนนสูงมาอย่างต่อเนื่อง อาทิ การประเมินในปี 2564 ได้ผลการประเมินมีคะแนนเฉลี่ยถึง 88.44 คะแนน และล่าสุดในปี 2565 พบว่ากรมอุทยานแห่งชาติมีระดับคะแนนการประเมินในภาพรวมเท่ากับ 85.79 คะแนน และมีระดับผลการประเมินอยู่ที่ระดับ A ถือได้ว่าเป็นหน่วยงานที่มีคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานระดับสูงมาก ซึ่งมีหลายตัววัดที่มีคะแนนเต็ม100 คะแนน อาทิ การป้องกันการทุจริต ซึ่งผลการประเมินที่ออกมาค้านสายตาและความรู้สึกของประชาชน
ก็วันนี้สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยมายื่นคำร้องต่อปปช.นะครับสองประเด็นด้วยกันประเด็นแรกก็เรื่องที่เป็นที่กล่าวขานแล้วก็รายงานกันของสื่อมวลชนและสังคมได้วิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างมากก็คือการที่ปปปบก.ปปป.ร่วมกับทางปปช.ไปสนธิกำลังแล้วเข้า จับกุมอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับแล้วค้นพบว่ามีการ มีซองเงินหลายปึกนะครับรวมแล้วกว่า5 ล้านบาทในห้องทำงานของท่านอธิบดีนะครับซึ่งเรื่องนี้ทาง ตำรวจปปป.นะครับและทางปปช.ต้องดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไปนะครับทางปปช.เองก็คงต้องดำเนินการเกี่ยวกับการ ร่ำรวยผิดปกตินะครับการทุจริตต่ออำนาจหน้าที่ราชการนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญแต่ประเด็นที่ผมสงสัยแล้วก็สมาคมเห็นว่า มีข้อสงสัยอย่างมากก็คือเรื่องการประเมินในเรื่องของ คุณธรรมและความโปร่งใสนะครับหรือ ITA เนี่ยนะครับ ว่าทำไม หลายปีที่ผ่านมากรมอุทยานแห่งชาติเนี่ยได้รับการยกย่องว่าเป็นหน่วยงานที่ มีผลการปฏิบัติงานราชการ ด้วยความโปร่งใสและมีคุณธรรมเนี่ยอยู่ในระดับ 95 96 97 นะครับ หรือในระดับ A หรือ AA มาโดยตลอดซึ่งข้อเท็จจริงที่ปรากฏนะครับจากการเข้าจับกุมของบก.ปปป.และก็ปปช.เนี่ย มันสะท้อนให้เห็นว่าไอ้ผลการประเมินที่ผ่านมาเนี่ย มันตรงกันข้ามกับข้อเท็จจริงที่ปรากฏดังนั้นแล้วสมาคมเลยต้องมายื่นสอบถามท่านประธานปปช.ว่าไอ้วิธีการประเมินนะครับ รูปแบบการประเมินหลักเกณฑ์การประเมินนะครับ ITAS เนี่ยนะครับ น่าจะไม่ถูกต้องนะครับจะระบบใดออกมาวางแผนอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องมีการทบทวนเพราะไม่เช่นนั้นแล้วมันก็อาจจะมีการเตรียมกันขึ้นมาได้งั้นยังมีอีกหลายกรมครับที่ผมคิดว่าอาจจะมีลักษณะใกล้เคียงกันกับกรมอุทยานนะครับแต่เพียงแต่ว่ายังไม่ถูกเปิดแผลออกมาให้สังคมรับรู้เท่านั้นเองดังนั้นแล้วผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของปปช.นอกจากจะไปแนะนำให้องค์กรต่างๆดำเนินการด้วยความโปร่งใสและสุจริตแล้วเนี่ยปปช.จะต้องมีเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพนะครับในการที่จะ เช็คหรือ check balance องค์กรเหล่านี้ว่าข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย จะมีความโปร่งใสมีคุณธรรมจริงอย่างที่ปปช.พยายามที่จะผลักดันเรื่องนี้หรือไม่ครับ